มาค่ะพี่น้องค่ะอู้ยยำขนมจีนปลาซาบะ ไข่ต้มยางตูม กากหมูพร้อมเสิร์ฟจ้า พี่น้องค่ะ ยายจ๋าลวกขนมจีนลวกกะหล่ำจะทำยำขนมจีนปลาซาบะอบเนาะ ปลาซาบะอบอุ้ย พริกผง ใส่ลงไปเอาแบบแซ่บๆเลย ชูรสเหยาะนิดนึง นะฮะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ใส่ลงไปตามมัก น้ำปลานิดนึง อืมใส่หอมนะ มะนาวบีบ อืม มาขอใช้มือขยำนะฮะ เตรียมจานผักไว้แล้ว สะระแหน่ใบโหระพา ผักคาวทอง หลังบ้านนะคะมะระ อืม พริกต้องชิมก่อนเด้อพริกขี้หนูน้อยนะคะพริกผง นี่ ชิมสิขาดอะไร หิวกลับมาถึงบ้าน อืม ปลาร้าได้อีกนิด อืมอืม มะนาวน้ำตาลอีกหน่อยมะนาว มะนาวเพิ่มอีกชิ้นลูกนึงเลยพอดี เพิ่มด้วยกากหมูนะคะไข่ต้ม พี่น้อง อืมเผ็ดแล้วนะ พริกผงได้อีกหน่อยเอาแซ่บๆหน่อยดิอ่ะ เอาให้แซ่บไปเลย สะระแหน่จริงๆแล้วมีสะระแหน่กลับนะฮะ อืมมาค่ะ ยุบเลย ยุบเลยนะฮะโอ้ ปลาซาบะสองชิ้น ก็ตัวนึงอะนะ เป็นชิ้นๆเลย เอาแบบแซ่บๆ อ่ะ พอแล้วแค่นี้อาหารยายจ๋าวันนี้เพิ่มด้วยไข่ต้ม คุณเอ๋ยเสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้า